บ๊ายบายนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่แวะเข้ามาให้กำลังใจหวึ่ง BK Channel นะคะ <laughs> ขอบใจหลายๆ ได้น้องเอมมี่มาอยู่กับเอื้อย ดอกอะไรนะ ออกกำลังกายทุกวัน ออก ดื่มเยอะๆ ใช่ไหม โอ้ย คือพี่เนี่ย จะดื่มกาแฟมากกว่าน้ำนะคะ สวัสดีค่ะพี่หอย สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหวึ่ง BK Channel นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนุ้ยนะคะ ไม่ต้องดื่มน้ำ ไม่ต้องดื่มน้ำมะยม <laughs> เอ้ยนะ หรือว่าเพราะว่าเราอายุเยอะแล้วมันมีหน้ามันก็จะมีกระนะ มีกระ แต่มันมีตรงไหนใช่ไหม มันมีตรงนี้นะคะ คือมันจะเป็นแบบ มันโหนก โหนกที่แบบเราถูกแดดเนาะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ เอมมี่ เอมมี่นะคะ เพิ่งจะรู้นะ เพิ่งจะรู้ว่าเอมมี่อายุ 38 นะ แต่หวึ่งก็ 40 40 จะอัพเลยนะคะทุกคน 40 จะอัพ อัพ อัพ <laughs> เอ้ย ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เปลี่ยนเป็นอะไร ไม่ต้องดื่มน้ำมะนาวใช่ไหม เปลี่ยนเป็นดื่มน้ำเด้อ แม่นบ่ เด้ เอมมี่ เอมมี่ สาวน้อยซอย 7 มาแล้ว ทุกคนครับ ขอเป็นกำลังใจให้สาวน้อยซอย 7 ด้วยนะคะ เพราะว่าขึ้นตามหาชั่วโมงนะคะ แล้วก็เหมือนพี่ธีรพงษ์นะคะ พี่ธีรพงษ์ก็ยังหาชั่วโมง หามาตั้งนานแล้ว พี่ธีรพงษ์นะคะ หาแบบนานมากเนาะ แต่ยังแบบ ยังไม่ผ่านอะ <laughs> หามาตั้งนาน ไม่รู้ว่าบ้านพี่ธีรพงษ์มันเป็นอะไรนะ หรือว่าต้องไปลบคลิปวิดีโอเก่าๆ ที่เคยทำมาเป็นปี 2 ปีไหม พี่ธีรพงษ์ พี่สาวน้อยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ 15 ท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจหวึ่ง BK Channel นะคะ โอ้ย ถึงเวลาไปทำงานแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่หอย ขอบคุณนุ้ยนะคะ แล้วก็สาวน้อยที่เข้ามาเป็นคนสุดท้ายนะคะ <laughs> เป็นคนสุดท้ายแล้วก็เข้ามาเติมเลิฟเติมไลค์ให้หวึ่งนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณน้องเอมมี่นะคะ ที่อยู่คุยกับพี่ตั้งนานนะคะ ขอบคุณคุณแม่ลูกสี่ด้วยนะคะ ที่จอดให้หวึ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ทำงานให้สนุกนะคะทุกคน เดี๋ยวหวึ่งก็จะวิ่งเข้าทำงานแล้วนะคะ <laughs> วิ่งไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย พี่ๆแยกย้ายได้ค่ะบ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวหวึ่งจะลงไปปิดน้ำนะคะ พี่ๆก็แยกย้ายกันได้ค่ะนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ กับเช้าวันใหม่